สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้แอดมานาก็มาออกร้านที่ พิพิธภัณฑ์การเกษตรนวนครนะฮะ วันนี้นำต้นไม้นำบอนสีมา ออกร้านกัน อันนี้ก็ล็อกของเรานะฮะ วันนี้กำลังเตรียมร้าน
โอ้ยทางนู้นไง
จัดเอาของมาขึ้นเลย เอาของมาขึ้น
มันเท่ากันไหมเถอะดูที่ไหนข้างหน้า
โอเค อ่ะวันนี้เกิดอะไร
แล้วก็เอาไอ้ป้ายมาขึ้นก่อน ใบพับมา
วันนี้มาสายฮะ วันนี้มาสาย
วันสอง อันนี้ของก่อน
อันนี้จะขายอะไรเธอ
ต้นไม้
เอาต้นไม้ไม่ตั้งข้างนอกเหรอ
บางส่วน
อ๋อ
แล้วต้นไม้บางต้นขึ้นเลย แต่ว่า
อันนี้พอไหมแม่
เอาขึ้นอีกลูกเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
อันนี้ก็เป็นที่แห่งใหม่เนาะปกติเราจะขายอยู่ข้างในนะครับแต่นี้เขาเพิ่งสร้างเสร็จ
โอ้โหต้นไม้ขาย
เขาเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่มาขายอยู่ตรงจุดนี้นะฮะ
ก็แล้วชั้นที่วางของดินไม่มีหรอ
อ้าวแม่ไม่ได้มานะ
อ๋อมีด้วยเหรอ
แม่ไม่ได้มา
ไม่เป็นไรหรอกไม่ เป็นไร ถามเฉย
ที่บ้านมีแม่ทำงานเวลาหาอะไรไม่รู้ก็แม่แม่
จัดร้านอยู่นะครับตอนนี้ฮะเอาวูลิมมา ตอนนี้มานาสต็อกหมดนะ โชว์ลิมไปก่อนเอาวางลงแถวนั้นเออวางเออ อันนี้ก็จะเป็นงานนะฮะ จัดหลอกจัดร้านอ่ะ อ่ะมาเดินชมร้านนะครับอันนี้ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะที่เป็นสมุนไพรนะ เกษตรแปรรูปนะมาจำหน่าย เดี๋ยวเดินหากาแฟก่อน อ๋อร้านกาแฟยังไม่เปิดนี่ร้าน ยังไม่เปิดนะเดินดูไปเรื่อยๆเผื่อมีร้านเปิด สวัสดีครับพี่ หาเดิน กาแฟก่อน <laughs> เอาละกาแฟ อ่ะกาแฟ อ๋ออันนี้กาแฟหมามุ้ยเนาะ ครับเอาสองแก้วกาแฟร้อน
ไปร้อน
กลับไปอยู่กับลูกสาว
ใช่ เอาพี่เพลงเป็นยังไงบ้างมาเจอกันไปปีหนึ่ง
สบายดี
ปีหนึ่งเนาะ ได้ยินข่าวว่ามีเมียน้อย
เยอะ <laughs> ไม่น้อยเลยเยอะ
<laughs> เอาเลยเอาไปบ้านพี่ไม่อยู่นะเอ้ย
ใช่ ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน เขาคงไปหาให้อยู่
โอ้ฮะ
ไปหาเพิ่มไปหาเพิ่ม
หาเพิ่มเนาะเออดีแล้ว
มีแต่คนนินทาบอกสามีมีเมียน้อยก็เลยไปหาเพิ่มให้
โอ้ฮะ ดีฮะ
เอออิจฉาใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปนู่นว่าหรือกลับอยู่บ้านใช่ไหมไม่ได้ไปนู่นเหรอ
อ่ะขายของครับขายของชั่วโมงนี้ หาเงินเที่ยวสงกรานต์ครับทุกคน ขอค้าขายดีๆเด้อวันนี้ สินค้าก็หมดยังไม่มีเงินไปเติม นะยังไม่มีเงินเพิ่มสต็อกฮะ มานาก็ FC ช่วยซื้อนะครับตอนนี้เหลือเฉพาะขวดเล็กฮะขวดใหญ่หมดแล้ว ตอนนี้สต็อกเหลือก็มีแต่บูริมนะฮะตอนนี้เอามาขายก่อนขายเท่าที่มีครับ หมุนกันไป วันนี้ก็ นะบอลสีมาขายด้วยนี่ฮะเริ่มต้น50 บาทนะฮะนี่ฮะ50 บาทเริ่มต้นที่50 บาท ตัวแพงก็มีตัวถูกก็มีบอนสีของเรา
เงียบไปไหม พ่อขยับให้มันตรงก่อน
บอนสีกับสเปรย์มานานะฮะ กันกัวซาด้วยนะ ขายนะฮะ เนี่ย วันนี้มาขายที่ใหม่ วันแรกเนาะเพิ่งสร้างเสร็จ ด้านโน้นก็จะเป็นบึงเป็นบึงใหญ่นะครับบึงน้ำรอบพิพิธภัณฑ์นะครับ นะก็จะมีเกษตรแปรรูปนะสินค้าเกษตรแปรรูปนะฮะ ต้นหมอกต้นไม้นะฮะเอามาจำหน่ายกัน นะ ก็จะไม่มีแค่นี้นะข้างนอกก็มีอีกนะฮะ500 กว่าร้านค้านะทั่วประเทศมารวมอยู่ที่นี่นะฮะ พิพิธภัณฑ์การเกษตรนวนครนะฮะ พิพิธภัณฑ์เกษตรแปรรูปนะสินค้าพื้นบ้านจากทั่วทุกภาคนะในประเทศไทย นะเดือนละครั้งที่นี่ฮะ เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนนะ ก็แล้วแต่จังหวะบางทีก็มี3 วัน 2 วันนะครับ ส่วนแอปนาก็ขายที่นี่มาน่าจะร่วม10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วนะ อยู่ที่นี่มาตั้งแต่โอ้ร่วมกันบุกเบิกนะฮะ จนตอนนี้ตลาดก็พัฒนาไปเยอะเลยนะฮะ เอาฝาก FC ไว้ด้วยครับนะสามารถสั่งซื้อนะทางใต้คอมเมนต์ได้นะ ยังขายอยู่นะครับวันนี้ถ้าสั่งซื้อใต้คอมเมนต์นะฮะในผ่านช่อง YouTube นะครับก็ จัดส่งฟรีครับไม่เสียค่าส่งนะฮะ สั่งเพียง1 ขวด300 บาทฟรีค่าจัดส่งเลย ปกติค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทนะฮะวันนี้ก็ฟรีค่าจัดส่งนะฮะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ เอา วันนี้มาออกร้าน3 วันนะครับใครผ่านไปผ่านมาใครอยู่แถวนวนคร ก็ มาทักทายกันได้นะครับที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรนวนครเนี่ย เดินหาเลยครับนะ ก็ไม่รู้ล็อกไหนเหมือนกันนะเพิ่งมาตั้งนะครับเดินหาเลยสังเกตนี่นะฮะ สีเหลืองๆนี่แหละนะฮะอันนี้ก็คือล็อกของแอดมานาเองนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ